ลัคนาราศีสิงห์ ราหูยกย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ส่งผลด้านดีอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีสิงห์ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดีขึ้นค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ราหูนะครับท่าน ลอยอยู่ที่ภพสุภะนะ ซึ่งความหมายสุภะเนี่ยคือภพแห่งความดีงามนะครับภพแห่งความเจริญนะเป็นที่รักนะครับ ธรรมชาติของท่านเนี่ยคือเงา เพราะฉะนั้นใน1 ปีกว่าๆเนี่ย เราโดนเงาปกคลุมนะครับ ปกคลุมไว้ ซึ่งธรรมชาติของสิงห์เนี่ยคือ แสงสว่างหรือไฟเป็นพลังงานที่ค่อนข้างตรงข้ามหรือขัดแย้งกัน พอท่านยกหรือย้ายหลีกเลี่ยนออกไปเนี่ยทำให้ภพเนี้ยสว่างเพ็ญขึ้นมานะครับ ก็จะส่งผลในเรื่องของไม่ว่าจะความเจริญในเรื่องของงานในเรื่องของความคิด การลงมือแล้ว ทำสำเร็จได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ รวมไปถึงเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยควรที่จะเข้าไปเรียนรู้ไปเริ่มต้นไปเฉิดฉายนะครับ ก็จะเป็นผลที่ดีกลับมากับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ สืบไป ยาวไปราวๆเกือบ3 ปีนะครับ เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะ ส่วนราหูที่ทำการเคลื่อนนะครับ ยกเข้าสู่ภพมรณะนะ ราหูเนี่ยยกเข้าสู่ภพมรณะเนี่ยเขาเรียกเป็นเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นมาคือได้ตำแหน่งเป็นขันธพล ซึ่งคำว่าขันธพลเนี่ยหมายถึงว่าราหูที่มีกำลังนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาไม่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยจะมากระทบชาวลัคนาราศีสิงห์สักมากเพียงใดนะครับ ก็จะสามารถใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของความไว้วางใจนะครับ ไว้วางใจในที่นี้หมายถึงว่า เราเชื่อใจใคร เราส่งใจออกไปที่ใคร ตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ อย่าพึงไว้ใจเชื่อใคร 100% เต็ม ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะครับ เรื่องของการเซ็นค้ำประกัน เรื่องของการออกนอกหน้า เรื่องของการให้ใครหยิบยืม รวมไปถึงเงินที่มี ความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะ ส่วนในเรื่องของ ความรักเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกับคู่ ไม่ว่าจะคู่ครองคนรัก หรือคู่ค้าคู่สัญญา ต่อมาเป็นเรื่องของเงินนะ เงินเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยยังต้องแก้ไขอยู่ เพราะว่า ราหูท่านเคลื่อนรอบนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงข้ามกับเรือนกักเก็บนะ ไม่ว่าจะเงินนะ ถ้าในจังหวะราวๆ ปีกว่าๆเราจะกักเก็บให้เงินมันฟูให้เงินมันโตขึ้น ตรงนี้จะดันค่อนข้างยากนะ ก็จะเป็นในลักษณะของเงินหมุนเวียน และยังต้องแก้ไขปัญหาค้างคาเก่าๆอยู่นะครับ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับระบบหายใจ ระบบสืบพันธุ์ รวมไปถึงเหตุทางน้ำนะครับ เชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆนะครับก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ อันดับแรกเลยนะครับก็คือมีสตินะครับในการคิดวิเคราะห์พิจารณา เรื่องราวต่างๆก่อนลงมือปฏิบัติกิจการงานต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงจังหวะนี้ ราวๆปีครึ่งนะ การที่เราจะไปเชื่อใครนะเราต้องไตร่ตรองนะว่ามีความเป็นไปได้ไหมเราจะลงทุนทำอะไรถ้ามันดูมามันง่ายดายเหลือเกินหรือเงินมันรู้สึกเงินมันง่ายๆเนี่ยเราต้องเอ๊ะละแล้วก็พิจารณาถึงความเป็นไปได้นะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหามาในภายหลังนะครับ ส่วนการด้านการสร้างประโยชน์เกื้อกูลตั้งรับนะครับ ผมก็แนะนำเรื่องของการสร้างกุศลเกี่ยวกับพวกเครื่องเขียนนะครับสมุด น้ำดื่มเครื่องเสื้อผ้าอาภรณ์กับคนขาดแคลนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีความเจริญนะครับทั้งด้านการงานการเงินมีสติคุ้มครองตนนะครับขอให้สำเร็จนะครับทุกประการในสิ่งที่พึงปรารถนานะครับ